เอาอเล็กอเล็ก ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะ วันนี้เป็นแชมป์เส้นที่เท่าไหร่ของเรา
ครับผม ไป
อเล็กพอ speak ไทย
ได้
อ๋อได้อยู่นะ เป็นเข็มขัดแชมป์เส้นนี้เป็นแชมป์เส้นที่เท่าไหร่ของเรา
105
105 ปอนด์เส้นแรกในชีวิตเลยเหรอ
เส้นแรกครับ
เส้นแรกเลย
ครับผม
โอ้โห เรามั่นใจยังไงครับ วันนี้มั่นใจยังไง
ดีครับมั่นใจมากครับ
ฮะ
มั่นใจมากครับ
มั่นใจตั้งแต่ยกไหนครับ
ยกแรกเลย
ฮะ ตั้งแต่ยกแรกเลยเหรอ
ครับผม
เราไปได้อะไรเขาอ่ะ ถึงมั่นใจขนาดนั้น
ครับผม
วันนี้เราไปได้อะไร อาวุธเราได้อะไร ฮะ
โอ้แบบมา
บางฮะ ได้อะไรบ้าง
ศอกเตะขา
ศอกเตะขา มั่นใจชนะเลย
ครับผม
มียกไหนที่เราหนักใจไหม
ไม่ครับ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีครับ
โอ้โหอเล็ก ครั้งแรกตอนแรกเลยที่ได้ชกกับเพชรสามมันนะ
ใช่ครับ
ประกาศสงคราม สายเลือดเลยฝรั่งเศสเนี่ย
ครับผม
ตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง เอาเจอนักมวยร่วมชาติเนี่ยฮะ
ดีครับ
โอ้ดี ดี ดี
ดีครับ
โอ้โห ก็คือยังไงต้องได้เจอกันใช่ไหม
ครับผม
โอ้โห ฝันไหมฝันไหมฝันไหมอยากจะได้เข็มขัดแชมป์ที่ช่อง7เนี่ยฝันไหม
ได้ได้ครับ
ฮะ
ครับผม
ฝัน
ฟังครับ
ฝั
You dream
น
about this
เออ
gonna be this champion.
อ่ะ
You dream about
เออ
อ๋อ
this champion, yeah.
ใช่ครับ
เหรอ
ฝันมากครับ
ฝันมากเลย ฝันตั้งแต่อายุเท่าไหร่ตั้งแต่เป็นเด็กเลยไหมหรือไง
ไม่แบบปีนี้เวลาตอนช่องเจ็ดครั้งแรกอยากได้ชิงแชมป์ครับ
เหรอชกกี่ครั้งแล้วนี่ช่อง7
สามครั้งครับ
สามครั้งสามครั้งได้แชมป์ไปเหรอ
ครับผม ครับผม
บันไดสามขั้นเลยเหรอ
ครับ
โอ้โหอเล็กวันนี้เข็มขัดแชมป์เส้นนี้เนี่ยมอบให้กับใครบ้างอ่ะเอา มอบเข็มขัดแชมป์เนี่ยอ่ะ
You're gonna give to this belt to who? Maybe your family, your father, your Marvin family.
อ๋อ ทุกคนนะครับให้ทุกคนช่วยให้ชมมวย
ทุกคน